กับ Channel Gameconlover กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้รู้สึกจะเกิดปัญหาในระบบออกอากาศนิดนึงนะครับ ช่วงนี้เรากลับมา ออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับอย่าลืมนะครับเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับในช่วงนี้นะครับกับ Channel Gameconlover ครับเราอยู่กับเกม Darkness Rises นะครับเกมแนว Action RPG ภาพสวยๆ กราฟิกสวยๆ แบบนี้นะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับ กับ Channel Gameconlover ครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราขอทดสอบก่อนนะ ไม่แน่ใจว่า ตอนนี้ระบบเราออนไลน์ได้อย่างปกติหรือยังนะครับ กับเกม Darkness Rises นะครับ ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ระบบออกอากาศตอนนี้ ออกอากาศได้ปกติไหมนะครับ กับเกม Darkness Rises Action RPG กราฟิกสวยๆนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกันในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเข้าสู่ เนื้อเรื่องของเกม Darkness Rises ดูสิครับว่าวันนี้ Darkness Rises จะพาเราเข้าสู่โลกแฟนตาซี ไปในแบบไหนนะครับ เราก็จะไปกันเลยนะครับ ไปแล้ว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 แล้ว นี่แน่นี่แน่ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ เราจัดการเลย ฮึฮึฮึไปไหนไปไหน มีตัวอะไรวิ่งตามด้วย อย่ามาเยอะอ๋อเมื่อกี้ได้เป็นโล่สวยงามตกลงเป็นโล่ไหมนะ เหมือนติดปีกเลยอะ นี่ไอตัวใหญ่ตายก่อนนี่แน่ นี่แน่เป็นไงเป็นไงตัวใหญ่ล้มดังตายก่อน อัศวินปีศาจมาครับเรา จะจัดการเจ้าเอง เจ้าปีศาจร้าย หลบมาด้านหลังฟันก่อนเลยฟันก่อนครับ ไม่รอช้าไม่รอช้า ช่วงนี้เราไม่รอช้านะครับ หมดแล้วเหรอตายหมดแล้วเหรอ นี่แน่นี่แน่ซ้อมซ้อม ได้แล้วได้ทองมาแล้ว เอาอะไรมาติดอ่ะ มันคืออะไร ไม่เข้าใจ ไปกันในด่านถัดไปเลยนะครับกับเกม Darkness Rises คุณอยู่กับช่วง Channel Gameconlover ครับในช่วงเวลาแบบนี้ครับผม ครับและอย่าลืมนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ครับ กับช่วงเวลาของความหฤโหดนะครับสยองขวัญกับซอมบี้โซน กับ Gameconlover ในช่วงค่ำคืนนี้ครับอย่าลืมแวะเข้ามาชมกันได้นะครับ โอ้โอโอ้โอนี่แน่ นี่แน่เอาสิเอาสิมา ถือเบ็ดตกปลาเหรอเปลี่ยนจากเบ็ดตกปลาเป็นดาบได้ไหมเนี่ย ขอร้องละ ใครมันจะกลัวเราเนี่ยโอ้โหนี่ตัดหัวเรียบร้อย โดนโดนโดน โดนไหมโดนไหม นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ดูเลยดูเลย ไปกันต่อเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ Darkness Light ครับผม มาแล้วมาแล้ว เหมือนเงียบๆนะวันนี้นะเกิดอะไรกันขึ้นกับระบบออกอากาศของเราหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่เป็นไรครับมารับชมย้อนหลังกันได้นะครับกับ Channel Gameconlover ครับ ในช่วงนี้ครับผม เราอยู่กันในเกม Darkness Rises นะครับ Action Fantasy สวยๆ ในโหมดของอัศวินผู้กอบกู้โลก ต่อสู้กับเหล่าปีศาจ นี่เชือดหักคอ โอ้โอโอ้โอ นี่ตัดหัวก่อนเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้อันนี้ตัวอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวสิ นี่ ตัดคอ นี่แน่ เย่เย่ผ่านแล้วผ่านแล้ว ใส่แว่นตาสีเขียวด้วยสุดยอด เขาคือสุดยอดพระเอกในดวงใจของเรา โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไป ในโหมดเนื้อเรื่องดูซิว่าเนื้อเรื่องเราสามารถไปต่อได้ไหม อ่าสามสิบโอเคครับได้เราจะตะลุยกันไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของ ดันเจียนนี้นะครับ ไปกันอีกไปกันอีกครับ อย่าเพิ่งหยุดตอนนี้นะครับเดินหน้ากันต่อไปนะครับมีชีวิตต้องใช้ชีวิตสู้ต่อนะครับเพื่อวันข้างหน้าครับ จับมือเดินกันไปพร้อมๆกันกับ Channel Gameconlover ครับ ไปกันแล้วไปกันแล้ว อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับรับชมกันได้นะครับในช่วงเวลาแบบนี้ Channel Gameconlover นะครับจะหาสาระดีๆเกมสนุกๆนะครับทุกๆแนวทุกๆแบบนะครับชื่นชอบแบบไหนนะครับทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ไปแล้ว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  มาเลยมาเลยเจ้าปีศาจร้ายขอฟันทีเดียวพอนี่นี่ ตัดหัวขาด เป็นยังไง แล้วอย่าหาว่าเราไม่เตือน ไปกันต่อเลยครับในช่วงนี้นะครับเราไม่หยุดพักเราไม่เหนื่อยนะครับเราจะเดินหน้าสู้ต่อไปกับ Darkness Rises ครับ คุณอยู่กับ Channel Gameconlover ครับ ไปกันเลยไปเลย ขอเปลี่ยนจากเบ็ดตกปลาเป็นดาบได้ไหมเนี่ยรอบหน้าเดี๋ยวขอใส่ดาบแทนแล้วกัน นี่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  นี่แน่ มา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 เยอะจัง โดนท่านี้เข้าไป นี่แน่เป็นยังไงเจ้าปีศาจ หักคอ เสียบเหยียบนี่โอ้โหเอาทุกแบบทุกแบบทุกแบบ ไปกันเลยไปกันเลยครับ เข้าไปที่เมนูหลักเขาจะให้เราไปอัปเกรดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับ ให้ทำอะไรเอ่ย ได้แล้ว ดันเจี้ยนประจำวัน ให้ทำอะไรเอ่ย เริ่มต่อสู้ อ่ะ อยู่ดีมีด่านใหม่เข้ามาแล้วนะครับ เปิดประตูสู่เมืองใหม่และด่านใหม่นะครับ กับ Darkness Rises ไปกันต่อนะครับ เกมนี้มีอะไรให้น่าติดตามได้เรื่อยๆตลอดเวลานะครับ แม่ทัพออก โอเค เจ้าเสร็จแล้วแน่นอน ไม่เป็นไร เรามีโล่สีเหลืองอลังฉาง อ่ะ อ่ะ เอาตายซะงั้น เออ เอาบทจะตายก็ตายง่ายๆ โอเคครับ เราก็จะไปกันต่อ ไม่รอช้านะครับ ไม่รอช้าช่วงนี้ ไปกันเลย ไปกันเลย เอาว่าจะเปลี่ยนดาบเมื่อกี้ลืมเลย เอาสิ มาสิ มานะจริงมาครับ มาครับ ก็มาดิครับ มาเลยครับ มาเลยครับ รออยู่ครับ นี่ นี่ตัดหัวทีหนึ่ง เมื่อกี้ตัดหัวแล้วตีหัว เอาไปตกปลาตีหัว นี่แน่เป็นยังไง โอ้ ได้เคียว ได้เคียวยมทูตมาแล้ว นี่ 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 เวียง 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 ขอทิ้ง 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 นี่ นี่นะ เป็นไง มาสิครับ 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 มาเลย มาเลยครับ พร้อมแล้วครับ โอ้โหโหยมทูตอีกแล้วเลยตัวนึงโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ เราไม่กลัวแกหรอกนะเจอท่าไม้ตายของเราไป ออโช นี่เป็นไงอ้าวหายเฮ้ยมันหาย เฮ้ยมันหายมันหลบทัน นี่เป็นไงเป็นไงโดน อีกทีขอทีขอทีขอทีนึง นี่เรียบร้อยนี่ซ้ำอีกทีขอซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความแน่ใจ นะครับผ่านมาแล้วนะครับ ไม่ยอมแพ้เราไม่ยอมแพ้นะครับต่อให้อุปสรรคหนักหนาสาหัสขนาดไหนเราจะผ่านมันไปให้ได้นะครับ ความพยายามและความอดทนนะครับ ไปกันเลยไปกันเลย โอ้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 นี่โดนท่านี้ไปก่อนเลยเป็นไงครับเป็นไงครับ อย่าครับอย่าครับ อย่าคิดว่าจะผ่านเราไปได้ง่ายๆนะครับ นี่แน่เหยียบซ้ำ หักคอ ไปแล้วไปแล้วมาเลยครับ ตัวใหญ่ล้มดัง อือคุ้นๆนะเจ้าปีศาจตัวนี้ นี่นี่ นี่ตีหัวแตกตีหัวแตกครับ ไม่ตายเหรอตายปะตายยังตายยัง ขออีกที นี่แน่โอ้โห ไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องเอาโล่สีเหลืองมาแปะหัวไหล่ด้วย โอเคครับเนื้อเรื่องใหม่เปิดแล้วเราจะเข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องกันต่อไปเลยนะครับในช่วงนี้ครับไม่รอช้าครับกับ Channel Gameconlover Darkness Rises ครับผม ก็มันสนุกนะ ไม่เล่นไม่ได้บอกไว้เลย ไปหมดเนื้อเรื่องก่อนเลยนะครับช่วงนี้ อ่าฮะบทที่สิบเอ็ด
Chaos fragment inside Lord Roderick reacted with the blue stone you gave me.
ฮะว่ายังไงนะแม่นางขออีกทีสิ
I was so desperate for a cure, I meddled with forces I didn't fully understand.
อื ม ก็ได้
I'm so sorry Lord Roderick is dead.
ก็เข้าใจก็เขาตายไปแล้วนะจะให้ทำไงอ่ะ
You tried your best, milady.
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล
But what exactly is this chaos fragment?
ไป เราต้องเดินหน้า
It's a shard of the Chaos Crystal that once contained the powers of the demon god.
ต่อ ฮะ เศษอะไรนะ
Legends say, of course, the sands of time have all but wiped away what really happened back then.
โอเคได้
What?
เราจะช่วยเจ้า
In my youth, I studied the strange ritual magic of the Amon Desert. The queen of those sun-scorched... Perhaps she can bring Lord Roderick back.
ฮะจริงเหรอ
Resurrection from death?
ฟื้นคืนชีพจากความตายเนี่ยนะมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ
Is that possible?
There are risks, but it's the only chance we've got.
โอเค ทุกๆความเสี่ยงคือโอกาส
Very well.
ก็ได
Then I'm going to the Amon Desert.
้
It's not that simple, I'm afraid. The Queen bears a deep hatred for mankind.
ฮะ ตกลงมันจะได้หรือไม่ได้ ตกลงยากหรือ
I doubt she'll have any sympathy for us.
ง่ายเอาให้แน่
Going to her for help may only give us another enemy.
โอเคโอเคได้ได้ได้เราจะยอม
For Lord Roderick, I'm willing to take that risk.
โอเค ยังไงเราก็ยอมนะ
It's settled then. I'm going to the Amon Desert.
ยอมไว้ก่อนยอมไว้ก่อน
The journey will not be easy. Please take care.
โอเคได้ขอบคุณมากข้าจะดูแลตัวเองไปกันเลยไปกันเลยโอ้โหมันคือจระเข้ใช่ไหม
I'm not here to... They can't... Uh, this isn't going well.
นี่นี่เป็นไงมาขวางทางดีนักอย่าคิดว่าขวางข้าข้ามีภารกิจตัดหัวนี่เป็นไงมาสิแน่จริงมาแน่จริงมาเสียบเสียบนี่เนี่ยเสียบเลยไปเสียบไม้ย่างเลยนี่อย่าอย่าเยอะขอร้องไม่ชอบพูดมากเจ็บคออนุบิสฮะไปเจอกับขุนศึกอนุบิสเหรอ
Finally, someone I could talk to. I mean you no harm. Please, just grant me an audience with your queen.
Our queen? Oh, but I'm afraid Her Highness has better turn back now, and I'll let you live.
โอ้ไม่นะ เราจะคุยกับ ราชินีเราไม่ได้ ได้โปรดเถอะข้าจะต้องเข้าไป
Very well. If this is the only way I'll get to the queen.
งั้นข้าจะต้องตีหัวเจ้าก่อน นี่นี่ นี่แน่ ยอมให้ไปไหมอ่ะเอาสิ ว่ากันมา อ้าวไฟไหม้ซะงั้น ไปกันต่อเลยนะครับสำหรับช่วงนี้อยู่กับเกม Darkness Rises นะครับกับ Channel Gameconlover ครับยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาแบบนี้ครับ ไปกันเลยค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ นี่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 พาลูกน้องมาเยอะเลยทีนี้แหม หืม หืมหืมหืม คืออะไร
I didn't come here to fight, Your Highness. I came to beg a favor of you.
Are you mad? You really...
ข้า ว่าเรามาคุยกันดีๆดีกว่าไหม
If you let me explain.
Silence!
แม่นาง
I'm not interested. A swift death is all that's been waiting for you here.
โอ้ โหเอะอะเอะอะก็จะฆ่ากันอย่างเดียวเลยอะโหด
Please,
ร้ายอะ
I need the ritual of resurrection to bring him back to us.
The ritual of resurrection. And here I thought...
My lord was stabbed with a chaos fragment.
เขาสละชีวิต นะ
Please, is there any way you can help us?
มีทางไหนจะช่วยเขาได้ไหม
A chaos fragment? Well, that is interesting.
เอานะข้ายอมเสียสละตัวเอง
And a dangerous knowledge for any human to have.
ทุกอย่างแล้วนะเนี่ย จะช่วยข้าไหมเนี่
For the safety of this world, I'll still have to...
ย
No, wait!
I take no pleasure in this. Well, very little.
โอ้โห
Very well.
ชอบความรุนแรงใช่ไหม
If this is
ตกลงนี้ชอบความรุนแรงใช่ไหม โอ้โหโอ้โห ก็ได้ในเมื่อชอบความรุนแรงแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวจัดให้จัดให้เลยเดี๋ยวจัดให้เลย มามาสิมา มา นี่นี่มาสิมาอีกหมดยังหมดยังมา แน่จริงมา ไม่ต้องรอช้ามีเท่าไหร่ จัดมาให้เต็ม เอามาให้เต็มเหนียวเลยครับ นี่เสียบด้วยด้วยเหยียบด้วยเอาสิ
Enough!
อะไร อะไรตกลงจะเอาอะไรอีกเนี่ย
I'll take you on myself.
ได้แน่จริง ฮะ เฮ้ย มาจริงเหรอ ตกลงไม่ยอมช่วยเราใช่ไหมเนี่ย อ่ะ แม่นางข้าขอโทษ ข้าตีแรงไปหน่อย
Human! How are you? I won't let you interfere!
อ่ะ ไปละ อ้าว ยังไม่ทันรู้เรื่องเลย แล้วแม่นางก็หนีเข้าไป โอ้โห ลุ้นลุ้นจะไปทางไหนต่อ เราจะตามไปหาความจริงกันนะครับ ดูซิครับว่าจะมีความจริงอะไรเปิดเผยขึ้นมาในช่วงนี้ครับ ไปกันเลยไม่รอช้านะครับ อยากติดตาม อยากติดตามนะครับ เดินหน้าไปพร้อมๆกันนะครับ กับช่วงนี้ครับ Channel Gameconlover ครับ
What a terrifying being.
อะไรแม่นาง
Clever, catching me off guard with that nonsense about resurrection.
ได้สิแน่จริงก็มาสู้กันใหม่เลยมา
Did I under... I do not want to do this.
มา ได้ได้ข้าพร้อมจะจัดการท่านอยู่แล้ว ถ้าท่านไม่ช่วยข้า พูดกันดีๆไม่ได้ใช่ไหม ชอบให้ความรุนแรงใช่ไหม เสียบ เสียบตีด้วยนี่ หักคอ ไปแล้วครับ ไปต่อแล้วครับ อ่ะ ไปยัง เอายังมีตัวนี่หว่า หืม ใครอะ
Milady!
I feared you would be unable to convince the Queen.
อ้าวแม่นาง มาช่วยข้าเหรอ
I'm glad you did.
I'll do what I can.
ได้ ไปกับข้าเลย
There's a powerful...
Let's go then.
ไปกันเลยครับแม่นาง
Wait.
There's more of those things.
Yes. The people of the Amon Desert have a chaos fragment.
ไม่
They're...
Ancient Guardian.
เป็นไร
That doesn't sound good.
The ritual to summon the Guardian has begun.
โอเค ได้ได้ได้แบบนี้ได้
Is this wise? Taking on an ancient magical guardian?
Don't worry.
แน่ใจ นะ
I'll help you defeat... Without it,
ว่าท่านจะเอาแบบนั้น
the Queen will have to listen to our story.
โอเค ได้ งั้นก็ไปกันเลย ตกลงราชินีจะ จะช่วยข้าไหมเนี่ย อ่ะ เอาอีกแล้ว คือ เอ อาร์ ก็ใช้กำลังอ่ะ
Humans! Cassad!
นี่ชอบความรุนแรงใช่ไหมเนี่ย ได้ นี่เจอท่าไม้ตายเราไป นี่ เป็นไง ยอมไหม จะยอมไหม จะยอมไหม บอกมาซะดีๆ
Stop! Please stop!
โอ้โห โอเคได้
I don't know what you've been told, but there is no ritual of resurrection. There never was!
ฮะ ทำไมอ่ะ
If you want the chaos fragment so badly, you can have it. But please, spare my children, that's...
ได้โอเคโอเค
What?
ไม่มี พิธีอ่ะ
There is no...
แล้วใครบอกว่ามีล่ะ คืออะไรเนี่ย โอ้ คือ เฮ้ย อ้าว เอาเฮ้ย ทำไม เธอทำแบบนั้น หืม คือ ทำไมมือ คุณ
What are you doing?
ฟอเรสเหรอ เจ้าทำอะไรของเจ้าน่ะ
The chaos fragments. So much power in such small... I finally have...
ตกลงนี่
By the gods.
เราสู้
I really underestimated you.
เคียงบ่าเคียง ไหล่กันมาเป็นตัวโกงไปซะ
I never imagined you'd be first you brought me the lost fragment.
งั้น
Your plan?
แผนของเจ้าเหรอ
Then the orcs.
<laughs> Yes. Now you see the truth. Granted, I didn't expect you to fight off the orcs so valiantly.
You betrayed Lord Roderick.
หักหลังโดนหักหลัง โอ้โห
Yes.
แทงข้าง หลังทะลุถึงหัวใจเลยนะเนี่ย
My plans require... Now,
แบบเนี้ย
where was I? Although, it took him quite a while to start that little rampage of his. Uh,
You are the High Wizard of Iron.
นี่ตกลง แม่มดใช่ไหม
How could you do this to us?
นางแม่มด
To Lord Roderick?
แม่มดจริงๆ น่าสวยใจเสือ อ้าวหัวเราะเยาะใส่แล้วว่างั้น
Oh, humans. Such simple mind. But if you really want answers, perhaps you can find them in the underworld.
Traitor!
เจ้านางปีศาจ ปีศาจแท้ๆ จัดการ
Huh?
เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ไม่น่าเชื่อ ว่าเราจะโดนผู้หญิงหลอก นี่แหละนะ แพ้ความสวย ครับ โอ้โห ดำดิ่งสู่เนื้อเรื่องของ Darkness Rises ไปกันขนาดนี้เลยนะครับ กับช่วงนี้ครับ เราอยู่กับช่วง อ่า Channel Gameconlover ครับ ในช่วงเกมสนุกๆแบบนี้นะครับ Darkness Rises ติดตามเนื้อเรื่องสนุกๆได้นะครับ ในช่วงต่อไปนะครับ ดูสิครับว่าเราจะมาพร้อมกับเกมอะไรเป็นเกมแนวไหนนะครับ พบกันใหม่ช่วงหน้าครับ กับ Channel Gameconlover ครับ ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งแล้วติดตามกันใหม่ช่วงถัดไปดูสิครับว่า Darkness Rises จะพาเราไปพบกับความตื่นเต้นเร้าใจแบบไหนอีกนะครับ ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ พบกันใหม่ช่วงหน้าครับ สวัสดีครับ